จรรยาบรรณการดำเนินงานของการประปานครหลวงรับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย 5 กลุ่ม ความรับผิดชอบต่อรัฐบาล 1. ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล หรือหน่วยงานกำกับดูแล โดยมีการรายงานผลการดำเนินงาน และสถานภาพขององค์กรอย่างสม่ำเสมอ ครบถ้วนและตามความเป็นจริง 2. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม และมีจิตสำนึกที่ดีในการปฏิบัติงาน 3. บริหารจัดการทรัพยากรขององค์กรให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด 4. การพัฒนาองค์กรให้มีความเจริญเติบโตก้าวหน้าและยั่งยืน ความรับผิดชอบต่อลูกค้า 1. ผลิตสินค้าและบริการที่ได้มาตรฐานสากล มีคุณภาพ ในราคาที่เป็นธรรม โดยคำนึงถึงประสิทธิภาพในการให้บริการเป็นปัจจัยสำคัญ 2. ปฏิบัติต่อลูกค้าทุกรายอย่างเท่าเทียมกัน เป็นธรรม โปร่งใส ใส่ใจในการให้บริการ และสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ตอบสนองต่อความต้องการและความคาดหวังของลูกค้าทุกกลุ่ม 3. พัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อเพิ่มช่องทางการให้บริการกับลูกค้าให้ได้รับความสะดวก เช่น การยื่นขอติดตั้งประปาใหม่ การบริการชำระค่าน้ำ และค่าบริการที่สะดวกรวดเร็วขึ้น เป็นต้น 4. กำหนดมาตรฐานในการปฏิบัติงาน โดยมุ่งเน้นผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นสำคัญ เช่น การวางท่อประปาให้ประชาชนมีน้ำประปาใช้อย่างทั่วถึง เป็นต้น 5. บริหารจัดการด้านข้อร้องเรียนของลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ ความรับผิดชอบต่อคู่ค้าและหรือเจ้าหนี้ 1. ปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆอย่างเคร่งครัด ตามที่ได้ให้ข้อตกลงไว้กับคู่ค้าและหรือเจ้าหนี้ และไม่ละเมิดสิทธิของคู่ค้าและหรือเจ้าหนี้ 2. ปกป้องผลประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเช่น ในกรณีที่ไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงได้ ต้องรีบแจ้งคู่ค้าและหรือเจ้าหนี้ให้ทราบล่วงหน้า เพื่อร่วมกันหาทางแก้ไขโดยทันที 3. ส่งเสริมความเป็นธรรมและเท่าเทียมกันกับคู่ค้าและหรือเจ้าหนี้ทุกราย ด้วยความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ 4. ปฏิบัติตามนโยบายการป้องกันและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของการประปานครหลวง โดยไม่ให้ไม่รับ ไม่จ่ายผลประโยชน์ที่ไม่สุจริตต่อคู่ค้าและหรือเจ้าหนี้ ความรับผิดชอบต่อพนักงาน 1. กำหนดสวัสดิการและผลตอบแทนที่เป็นธรรมแก่พนักงาน โดยกำหนดกฎระเบียบที่ชัดเจนให้พนักงานถือปฏิบัติ และให้ความสำคัญด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย โดยคำนึงถึงสภาพแวดล้อมในการทำงานของพนักงานอยู่เสมอ 2. ส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความสามารถของพนักงาน เพื่อให้มีศักยภาพในการปฏิบัติงานและสนับสนุนให้มีความก้าวหน้าในสายวิชาชีพ 3. บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โดยคำนึงถึงสิทธิประโยชน์ของพนักงานด้วยความเป็นธรรมและความเสมอภาค 4. ส่งเสริมให้พนักงานปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล ยึดถือปฏิบัติตามจรรยาบรรณและประมวลจริยธรรมการดำเนินงานของการประปานครหลวงอย่างเคร่งครัด 5. กำหนดนโยบายให้พนักงานร่วมกันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน รวมถึงการสนับสนุนกิจกรรมที่ส่งเสริม และปลูกฝังให้พนักงานทุกคน ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ และข้อบังคับของการประปานครหลวง ความรับผิดชอบต่อสังคม 1. ดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม ทั้งในด้านความปลอดภัย คุณภาพชีวิต และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ 2. ส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ 3. ตระหนักถึงคุณค่าชีวิตของชุมชนและสังคม ทั้งในพื้นที่ให้บริการของการประปานครหลวง พื้นที่โดยรอบโรงงานผลิตน้ำ บริเวณพื้นที่โดยรอบคลองส่งน้ำดิบ และในระดับประเทศ ในพื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำในการผลิตน้ำประปา ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มน้ำแม่กลอง เพื่อสร้างสรรค์ชุมชนและสังคม 4. คำนึงถึงการดำเนินธุรกิจที่จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ เช่น การเริ่มก่อสร้างโรงงานผลิตน้ำประปา คลองส่งน้ำดิบ การก่อสร้างระบบส่งและจ่ายน้ำ การวางท่อประทาน และการบำรุงรักษาระบบท่อประปา 5. เลือกใช้เทคโนโลยีในการผลิตและกระบวนการกำจัดของเสีย รวมถึงวิจัยและพัฒนานวัตกรรมที่จะส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ